ครับขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับทุกท่านนะครับ ช่วงเวลาสำคัญในวันหยุดพิเศษวันนี้ผมได้อัญเชิญพระเครื่องสำคัญอีกหนึ่งรายการนะครับ นั่นคือปู่พรหมโลกนะครับหลังยันต์ลือนะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นพระผงพิมพ์เล็กผงสีขาวนะครับ และก็ ด้านหน้านั้นประทับ พระพรหมนะครับซึ่งนามว่าปู่พรหมโลกนะครับ พระพรหมนี้ปกติท่านจะมี กรอยู่นะครับ ที่เห็นก็คือด้านละ4กรนะครับ ตามที่ FC เห็นนะครับ รวมทั้งหมด8กรนะครับ แล้วก็เหมือนมีอีกองค์หนึ่งประทับอยู่ที่ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นพระเครื่องที่หายากแล้วก็น่าสนใจมากนะครับ ขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมในเทคไลน์นี้และอย่าลืมส่งต่อไปยัง FC ท่านอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะให้ชมที่ด้านหลังนะครับ นี่เป็นพิมพ์เล็กพิมพ์สี่เหลี่ยมผงสีขาวนะครับ เอาละครับจะให้ FC ชมด้านหลังและขอบคุณการเข้ามารับชม FC ที่รับชมเยอะมากนะครับ ด้านหลังประทับยันนึลืออยู่แล้วจารึกคำว่าปู่พรหมโลกนะครับ ขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมในเช็คไลน์นี้นะครับ ครับผมขอขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ ฝากช่วย Subscribe ด้วยนะครับ ท่านใดไม่ Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากช่วยแชร์ต่อแล้วก็ขยายงานพระเครื่องวัตถุมงคล และก็เหรียญสำคัญของเราทุกๆรายการนะครับ รวมทั้งรายการนี้ด้วย ซึ่งรายการนี้ค่อนข้างเป็นรายการที่จะหายากนะครับมากๆ เพราะว่าเป็นปู่พรหมโลกพิมพ์เล็กนะครับ ซึ่งเป็นพระผงสีขาวตามที่ FC เห็นนะครับ ขอบคุณทุกท่านแล้วก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิด stream ไว้ตรงเทคไลฟ์นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันในไลฟ์ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ก่อนมันสอบได้ที่ดินกับเฮ็ด